เพจรีวิวไทยแลนด์สวัสดีครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันนะครับ การใช้งานเบื้องต้น ของตัว รีโมทนะครับ แล้วก็ ตัวลำนะครับ ระหว่างที่ รอ ใบอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนนะครับ ผมก็จะมารีวิวการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆนะครับของตัว fimi x8 สองพันยี่สิบ นะครับ อขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้ มาสองใบแล้วนะครับ ก็คือ ใบ รับรองการขึ้นใบรับรองการขึ้นทะเบียนนะครับ จากกสทชนะครับ นี่นะครับ ใบรับรองขึ้นทะเบียน เครื่องวิทยุคมนาคมสำหรับ อากาศยานซึ่งไม่มีนักบินนะครับ อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ใช้เวลา ในการ ดำเนินเรื่องประมาณสองวันนะครับ ได้รับสองวันนะครับ ก็คือ ผมน่าจะลงไปวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ได้เอกสารผ่านอีเมล วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คือทางสำนักงานกสทช.จะส่งให้จะส่งให้ทางอีเมลนะครับ ก็สะดวกสบายเราก็เอาเอกสารไปปริ้นเองนะครับ แล้วก็เคลือบแข็ง นี่ครับเคลือบแข็ง แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นประกันภัยโดรนนะครับ บุคคลที่สามนะครับ เลขใบเดียวก็จะครบสามใบแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการบินได้นะครับ ถ้าไม่มีใบอนุญาต บินนะครับ ก็คือไม่สามารถบินได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีใบอนุญาตบินแล้ว เราไปบินในพื้นที่ ส่วนบุคคลหรือคนอื่นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อนุญาต ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก็ ผิดนะครับ ทางเจ้าของพื้นที่สามารถเอาเรื่องเราได้นะครับ ค่าปรับก็ แพงอยู่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปต่อคลิปหน้านะครับ ผมจะมา หาข้อมูลนะครับ มารีวิวเรื่อง การขอใบอนุญาตการบินโดรนยังไงให้ถูกกฎหมายนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆของตัวโดรนก่อนนะครับ คลิปที่แล้ว อี พี หนึ่งนะครับที่ผม มารีวิวผมไม่ได้แนะนำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทั้งตัว รีโมทนะครับแล้วก็ตัวลำนะครับ ก่อนที่เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับก่อนอื่นเราต้อง โหลดแอป ที่มาใช้กับตัว รีโมทกับตัวลำก่อนนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ จะสแกนก็ได้นะครับหรือว่าจะค้นหาก็ได้ค้นหา คำว่า Fimi Navi สองพันยี่สิบ แอปนะครับกดเข้าไป ต้องบอกก่อนนะครับว่า แท็บเล็ตมันเป็นแท็บเล็ตรุ่นเก่านะครับมันยังไม่อัปเดตนะครับ มันเป็นเวอร์ชันเก่ามันมันมีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูว่าตัวใหม่มันเป็นยังไง ตัวใหม่มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ แต่ของผมมีแบบนี้ผมก็จะโหลดแบบนี้มา มาใช้ก่อนนะครับ อันนี้ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เคเบิลสาย ยู เอส บี มีสามแบบด้วยกัน ของผมใช้ใช้ตัวนี้ รุ่น เชื่อมต่อกับ Android นะครับ นี่นะครับ ต่อตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป ส่วนรูนี้ ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของรีโมทนะครับเพราะว่ารีโมทมีแบตในตัว ไม่ต้องใช้ถ่านหรืออะไรนะครับมาเสริมนะครับ วิธีการใส่ แท็บเล็ตนะครับกับ แท็บเล็ตแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ ใส่กับตัว รีโมทนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ดันนะครับดันแล้วก็ดึงนะครับ แค่นี้เราก็จะ ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนตัวลำนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดเปิดเครื่องนะครับ เปิดใช้งาน ตรงนี้อย่าลืมนะครับ กิมบอน มันจะมีฝาอายที่ครอบอยู่ ต้องออกทุกครั้งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานหรือว่าทำการรีวิวอยู่ในร่มที่บ้านนะครับ ไม่ควรใส่ใบพัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ระบายความร้อนนะครับ มีสปริง ที่การกางปีกก็ง่ายๆครับ เหมือนโดรนทั่วไปนะครับ ตรงนี้จะมีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกล้องนะครับ เวลาเราติดเปิดเครื่องนะครับ มันจะมีการคาลิเบตของตัวกล้องเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ชัดๆเลยใกล้ๆนะครับ ก่อนจะเปิดตัวนี้นะครับ เราควรที่จะเปิดตัวรีโมทก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ครั้งที่สองกดค้าง กดแช่ไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องติดแล้วนะครับ หลังจากนั้น เรามาดูตัวนี้กัน นี่มันจะขึ้นมาให้เราอันนี้เองนะครับ ต่อไป สตาร์ทเครื่องนะครับ กดครั้งกดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดแช่ไว้เลย เห็นไหมครับ อันนี้เสียงดังจะมาถึงในกล้องเลยนะครับ นี่แบบหล่อๆเลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ดูนะครับมันให้เรา ติ๊กถูกแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ อพอดี ตัวไอ้แท็บเล็ตเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวใช้ใช้มือถือเอา โอเคครับตอนนี้ผม เอาโทรศัพท์มาใช้มาใช้งานแล้ว ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เครื่องแท็บเล็ตมันไม่มี แต่โทรศัพท์มีนะครับนี่ สีฟ้าๆนะครับ Fimi Navi สองพันยี่สิบ นะครับโหลดมาใช้นะครับใช้ตัวนี้นะครับ ของผมสายใช้อันนี้ Type C นะครับ เสียบเข้าไป ง่ายๆเลยนะครับ นี่ โอเคเมื่อกี้ผมลืมลืมปิดเลยลืมเปิด Wi-Fi นะครับ โอเค ภาพมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับ <coughs> การใช้งานต่างๆของ ตัวรีโมทนะครับว่า ใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ตัวนี้เลย ตัวปุ่ม power นะครับเปิดปิด กดสั้นนะครับกดสั้นแล้วก็ กดยาวก็จะเป็นการเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม เขาเรียกอะไร จี พี เอส นะครับกับ Return Home นะครับ ถ้าเรา ปัดมาทางซ้าย จะเป็นปุ่ม จี พี เอส นะครับ ปัดมาทางขวา ก็จะเป็นปุ่ม Return Home นะครับให้โดรนกลับ มาที่เดิมนะครับจุดตรงจุดที่มันบินนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสมมติว่า ตัวลำเนี่ยมันยัง ไม่ได้ไม่ได้ทำการบินนะครับ ก็จะกดปุ่มนี้นะครับ กด กดครั้งครั้งแรกกดสั้นนะครับ แล้วก็กดยาวแช่ไว้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม Auto Take Off นะครับ ก็คือบินอัตโนมัติ ตัวนี้มันจะบิน อัตโนมัตินะครับ ประมาณ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ สมมติว่า ตัวโดรนทำการบินอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะ กด สั้นนะครับ แล้วก็กดยาว ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น landing นะครับ ให้โดรนบินลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ใช้งานยังไงก็คือ เป็นปุ่มห้า ทิศทางนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่ กดมาทางซ้ายนะครับ ก็จะ เป็นปุ่ม ดูค่าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็กดซ้ายอีกครั้งก็ออกออกนะครับ กดขึ้นก็จะเป็นบอก ตำแหน่งนะครับ จี พี เอส นะครับ กดออกนะครับ ปัดไปทางขวาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น ตัวบอกค่าต่างๆของตัวโดรนนะครับ นี่นะครับ กดไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหาย กดลง ก้มเงยกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ เป็นอะไร กดตรงกลางก็คือ เอาไว้กดดูรูปภาพวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ กดออกครับ สักครู่ครับ มือถือค่อนข้างมีปัญหานะครับ โอเคออกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวขึ้นนะครับขึ้นกดขึ้นนะครับ กดลงนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ฝั่งนี้ก็ฝั่งขวามือนะครับก็เดินหน้าถอยหลัง เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ปรับกล้องขึ้นลงนะครับ หรือก้มเงยนะครับ ปรับกล้องขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับค่าของแสงนะครับ ปุ่มด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นปุ่ม กดถ่ายวิดีโอนะครับ ปุ่มด้านขวาเป็น ปุ่มกดถ่ายรูปนะครับ ก็ตัวโดรนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ไอตัวรีโมทก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณ นี่พับแบบนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชัน ด้าน หน้าจอกันนะครับ ว่ามัน บอกอะไรบ้างนะครับ ใช้งานยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อันแรกเลยนะครับ บอกความสูงนะครับ ที่สองบอกความไกลนะครับ สาม ความเร็วของโดรนนะครับ แล้วก็อันนี้ สถานะของโดรนนะครับ ว่าพร้อมบินหรือยังนะครับ มันก็จะบอกตรงนี้ อันนี้ไม่พร้อมบินนะครับ ตัวนี้จะเป็นดาวเทียมมีสี่ดวงนะครับ ไม่พร้อมบิน อันนี้จะเป็นสัญญาณของภาพ สัญญาณของวิดีโอนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์จะบอกหน้าจอนะครับ อันนี้มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับต่างๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ กดไม่ได้นะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดไปนี่ก็เป็นการตั้งค่าของตัวโดรนนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าความไกล ของอาจะให้บินไกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าร้อย เมตรนะครับ ในระยะที่สายตามองเห็นนะครับ สมมติว่าเรา ตั้งกลับมา ห้าร้อย เมตรนะฮะกดเข้าไป กดก็จะง่ายกว่านะครับ มันไม่ต้องอะไร เราตั้งค่าเสร็จติ๊กถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นความสูงนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ความสูง ไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ ความต่ำนะครับ จากพื้นดินนะครับ ไม่ ห้ามต่ำกว่า สามสิบ เมตรนะครับ หรือ ห้าสิบ เมตรนะครับ ต้องอยู่ สมมติว่ามีอาคารมีอะไรเราก็ต้องปรับขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ประมาณอันนี้แล้วกัน ติ๊กถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ลอง อศึกษาลองเล่นกันดูนะครับ มันมันใช้งานยังไงนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวปรับค่าของแสงของกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นโหมดสลับนะครับ ระหว่างกล้อง อถ่ายภาพกับวิดีโอนะครับ สลับกันนะ มาตัวนี้ ดูภาพดูวิดีโอที่เราถ่ายไว้แล้วนะครับ นี่ปุ่มนี้นะครับ เป็นฟังก์ชัน ต่างๆนะครับของ ของการบินนะครับ เวลาเราบินเราจะให้มัน เล่นอะไรนะฮะมันมีฟังก์ชันเยอะมากนะครับ นี่นะครับ Waypoint นะครับ ปุ่ม Waypoint นะครับ Smart Tag อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ใครใช้ โดรนรุ่นนี้อยู่ก็ลองลองไปศึกษาลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ผมยังยังเล่นไม่ได้นะครับ ต้องรอใบอนุญาตก่อน เดี๋ยวถ้าผมได้ใบอนุญาตวันไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิว การใช้งานการเล่นให้ดูนะครับ ว่ามัน บินนิ่งไหมยังไงมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ บินโดรนมันนิ่งอยู่นะครับ ยังไม่ทำการบิน ถ้าเราจะทำการบินนะครับ เราก็กดตัวนี้ Auto Take Off นะครับ Auto Take Off มันจะขึ้นสูงถึง สี่ เมตรนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ กำหนดเองนะครับ แล้วก็ แบบแมนนวลนะครับ แล้วก็กด นี่นะ เครื่องมันก็จะสตาร์ท แล้วก็เราก็กดขึ้นนะครับ เราสามารถกำหนด ความสูงได้นะครับ ว่าเราจะให้ ความสูงเท่าไหร่ กดปิดเครื่องนะครับ สมมติว่าเครื่องมันบินอยู่เราอยากให้มันลงนะครับ มันมีปุ่มอันนี้นะฮะ landing นะครับ ปุ่มกดให้มันลงนะครับ ส่วนหน้าจอข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าค่าของอตัวกล้องนะครับ ตัวภาพนะครับ ตัวนี้นะ นี่ เราจะตั้งค่าอะไรเงี้ยกดไปได้เลยนะครับ กดตั้งค่าเองเลยนะครับ ตัวรีโมทตัวไอ้ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวโดรนกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับ จะได้ไม่เปลืองแบตอ่าเห็นไหมครับเสียงดังนะครับผมแนะนำก่อนเลยนะครับว่า เครื่องค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ตัวแบตถอดออกได้นะครับ นี่ แบตมีความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แอมป์นะครับ เวลาเราจะใส่แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ให้ให้ให้มันดังนะครับ ให้มันดัง ด้านหน้าก็จะเป็นกิมบอนนะครับ สามแกน ด้านในจะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ดูค่อนข้างจะแข็งแรง ส่วนด้านหน้าตัวลำไม่มีอะไรนะครับ เป็นทำหลอกไว้เฉยๆ แต่ก็ดูสวยงามดีครับ อันนี้ตรงสีเทาๆนี้นะครับ จะเป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ดูครับ งานละเอียดมากครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสักครู่นะครับ ผมนึกไม่ออก เขาเรียกเป็นวิชั่นนะครับ วัดตัวบินในร่มนะครับ ทำให้มันนิ่งนะครับ มันมันจะดูค่าของมันเองนะครับ ตัวนี้สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรโซนานะครับ วัดความสูงจากพื้นนะครับ ตัวนี้ เรโซนานะครับ ถ้าเราเปิดข้างๆนะครับ ก็จะมีตัว ช่องใส่ ยู เอส บี นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นช่องที่แบบ อัปเดตใช้อัปเดตตัวโดรนนะครับ อัปเดต เขาเรียกอะไร โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ ข้างในนะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟ นะครับ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังมีไฟเหมือนกัน มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวไอ้ใบพัดจะมีสองแบบนะครับ แบบที่เป็นขีด นี่นะครับ แบบที่เป็นขีดกับแบบที่ไม่มีขีด วิธีการใส่นะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ถูกวิธีนะครับ อันนี้นะ มีขีดนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีขีด เราจะมาสั่งใส่ฝั่งที่มีขีดนะครับ ง่ายๆนะครับ ดูช่องให้มันตรงกันนะครับ กดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้ไม่มีขีดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรนั้น เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ